สวัสดีค่ะพ่อแม่พี่น้อง และเพื่อนๆทุกๆคน ท่านผู้ชมทุกๆท่านนะคะ ไก่ขันBanthung เนาะค่ะพี่น้อง มื้อนี้ Kaikhan Banthung พามาเข้าครัวอีกเนาะค่ะพี่น้อง สำหรับหมูกระทะปิ้งไหเนาะค่ะ เป็นวิธีการเฮ็ดหมูกระทะปิ้งไหส่งขายเนาะค่ะพี่น้อง เฮาอาสาส่งฮอดบ้านเนาะค่ะ นี่คือน้ำจิ้มของเฮาเนาะค่ะ น้ำจิ้มรสเด็ดนะคะ นี่เนาะค่ะหน้าตาหมูกระทะปิ้งไหเนาะ โดยที่ลูกค้าไม่ต้องปิ้งเองนะคะ เราปิ้งให้เลยนะคะ พร้อมสำเร็จพร้อมทานเนาะค่ะ อีกอย่างหนึ่งเฮาบริการส่งถึงบ้านเนาะค่ะพี่น้อง โดยที่ท่านไม่ต้องออกจากบ้านนะคะ ขอแค่โทรมานะคะ เราอาสาไปส่งนะคะ ส่งทั่วอำเภอสูงเนินเลยเด้อค่ะพี่น้อง ส่งฮอดพุ่นละห้องฮอดทางรถไฟความเร็วสูงพุ่นละ ส่งเบิดเนาะขอให้แต่โทรมาเนาะ เฮาก็สิไปส่งเนาะค่ะพี่น้อง ด้วยถนนราคา น่าสนใจมากนะคะ 59 บาทนะคะ แพ็กเกจใหม่เนาะไซส์มินิเนาะค่ะ เฮากะเฮ็ดเพื่อทุกๆคนเนาะค่ะ ในภาวะเศรษฐกิจโควิด-19 เนาะ มันฝืดเคืองเนาะค่ะพี่น้อง เฮาก็เลย หั่นราคาลงเนาะค่ะ แต่ก่อนน่ะ Kaikhan Banthung เองนี่ขายอยู่ ชุดเล็กนี่139เนาะ แล้วก็199แล้วก็299เลยเนาะค่ะ แต่ว่าช่วงนี้เฮาก็เข้าใจกันเนาะ ภาวะเศรษฐกิจโควิดเนาะค่ะ เฮาก็พึ่งพาอาศัยกันและกันเนาะ ด้วยการเฮ็ด ชุดน้อยลงมาอีกเนาะค่ะ ชุดละ59บาทก็มีกินเด้อค่ะพี่น้องสำหรับหมูกระทะปิ้งไหเนาะค่ะ ปิ้งไหบ่พอนะส่งฮอดหม่องพร้อมส่งฮอดหน้าบ้านพร้อมเนาะค่ะ ชุดละ59ก็มี เป็นหมูกระทะที่แบบว่า ตอนนี้เอาใจทุกคนเลยนะคะ สำหรับ วิธีการจ่ายเงินนะคะก็ง่ายง่ายเนาะค่ะพี่น้องผู้ใดสะดวกโอนก็โอนได้เนาะค่ะ ผู้ใดสะดวกสิใส่ม33เราชนะเรารักกันนะคะ บัตรคนจนเนาะบัตรสวัสดิการเนาะ เฮาอาสาบริการทุกทางเนาะค่ะพี่น้อง บ่มีเงินสดเนาะมีเงินในธนาคารโอนมาก็ได้ค่ะเฮาบ่ได้ว่ากันเนาะค่ะเนาะ นี่เนาะค่ะชีวิตวันๆหนึ่งของคนหลังครัวนะคะ เป็นหมูกระทะปิ้งไหส่งขายเนาะค่ะเป็นอาชีพหนึ่งเนาะค่ะที่หารายได้ช่วงโควิดเนาะค่ะพี่น้อง เฮาก็ อยู่กันลำบากทุกคนเนาะค่ะทุกคนต้องดิ้นรนเนาะค่ะพี่น้อง ก็ขอบคุณหลายๆเด้อค่ะสำหรับทุกออเดอร์นะคะ ขอบคุณทุกสายที่โทรเข้ามานะคะ ขอบคุณโลกออนไลน์นะคะที่ทำให้เรารู้จักกันนะคะ พอเฮ็ดหมูกระทะปิ้งไหแล้วเราก็ไปส่งเนาะค่ะพี่น้องนี่เนาะ เราไปส่งฮอดบ้านเนาะค่ะ ออเดอร์แต่ละวันนะคะ ล้นมือพอสมควรนะคะ สำหรับยุคนี้เนาะ เป็นยุคที่ทุกคนอยู่บ้านเนาะค่ะพี่น้อง เฮาก็ไปส่งฮอดบ้านเนาะ ผู้ใดอยากกินก็โทรมาโลดเนาะ ขอบคุณหลายๆ เด้อ สำหรับทุกกำลังใจเนาะค่ะพี่น้อง อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดซับสไครบ์ให้ด้วยนะคะ พาเข้าครัวเนาะค่ะนี่เนาะ พาเข้าครัวคลิปมื้อนี้เนาะ มื้อนี้สองรอบแล้วนะคะ เข้าครัวเฮ็ดน้ำยาขนมจีน แล้วก็เข้าครัวมาเฮ็ดหมูกระทะปิ้งไห้ส่งขายเนาะค่ะพี่น้อง นี่เนาะ ได้เวลาส่งเนาะค่ะ สามารถจองเวลาได้เด้อค่ะ โทรมาก่อนล่วงหน้า 1 ชั่วโมงนะคะ ถ้าจะกิน 5 โมงเย็นก็โทรมาตั้งแต่เที่ยงได้นะคะ แล้วก็บอกว่าจะเอา 5 โมงเย็นเนาะ 4 โมงครึ่งเฮาจั่งค่อยสิขึ้นเตาให้เนาะค่ะพี่น้อง แต่ว่าเฮาโทรมาจองเวลาได้เนาะ โทรมาล่วงหน้าเลยนะคะ ขอบคุณนะคะ ขอบคุณทุกกำลังใจค่ะ ขอบคุณมากๆ ค่ะ สำหรับการเฮ็ดน้ำจิ้มของเฮาเนาะค่ะพี่น้อง เฮาก็เฮ็ดเองเนาะค่ะ ชีวิตหลังครัวเนาะค่ะ นอกจากสิย่างหมูกระทะปิ้งไห้แล้ว เฮาก็เฮ็ดน้ำจิ้มเองเนาะค่ะพี่น้อง เฮาบ่ได้ซื้อเนาะค่ะพี่น้อง เฮาเฮ็ดขึ้นมาวันต่อวันจริงๆ นะคะ หลังครัวมือวิ่งนะคะ นี่เนาะค่ะ วิธีเฮ็ดน้ำจิ้มของเฮาเนาะ เฮาเฮ็ดขึ้นมาซุมื้อเนาะค่ะพี่น้อง ขอบคุณมากๆ นะคะ คลิปนี้แค่นี้ค่ะ เจอกันคลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ